สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao girl Official เนาะ หรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง สำหรับมื้อนี้น้องพัดก็กำลังอยู่ที่ฮ้านก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเองเนาะ มื้อนี้พัดมีโอกาส มีวันหยุด1วันนั่นเองเนาะ ซึ่งพัดกำลังจะเดินทางไปที่ตลาดคลองถมเนาะ เพื่อไปซ่อมมือถือนั่นเอง แต่ตอนนี้พัดต้องฮองท้องด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวพัดจะเอาหน้าจอโทรศัพท์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่ตอนนี้ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มาแล้วเนาะ น้องสาวน่ากินบ่ มาเด้อ กินนำกันเด้อ ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงเด้อ และนี่ก็คือมือถือของน้องพัดเนาะ ซื้อมาได้ 5-6 ปีแล้วเนาะ เป็น iPhone 6 แต่ว่าตอนนี้นางแบบ นางเงิงเนาะพี่น้องเนาะ หน้าจอนางเงิงแบบซี้นะ แบบนี้นะ น้องพัดก็เลยย้านมันช็อตนั่นเองเนาะ เนี่ยมันเงิงออกมาทั้งหมดเลยเนี่ย ทุกมื้อนี้น้องพัดจะใช้อันนี้แหละเนาะ คือมันเงิงจนมาฮอดพี้นะ ฮอดหม่องนี้ แล้วก็หน้าจอนี่แตกเป็นแบบ โอ้ย แบบสุดๆแล้วเนาะ ตอนนี้พัดกะกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วเนาะ พัดสิไปท่ารถเมล์เนาะ จะนั่ง 205 ไปถนนตกเนาะ แล้วกะไปต่อสาย 1เนาะ ไปคลองถมนั่นเองเนาะ เพื่อแปลงโทรศัพท์สุดที่รักที่พัดเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้นี้เนาะ ซึ่งที่พัดใช้ iPhone บ่แม่นว่าพัดรวยเด้เนาะ เงินเดือนพัดกะกะจี๊ดนึง แต่เป็นหยังอ่ะ เอ้ย คือใช้โทรศัพท์แพงแท้สาวลาว คือพัดจะซื้อของชิ้นหนึ่งน่ะ คือพัดจะดูที่คุณภาพเนาะ ว่าซื้อเทื่อนึงแล้วเอาง่ายๆก็คือสิใช้ให้คุ้มนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดเฮาไปซื้อเครื่องแบบราคาถูกๆซี้นะ ซื้อแป๊บนึงมันก็พัง ก็ได้ซ่อม หรือว่าได้ซื้อเครื่องใหม่ซี้นะ ซึ่งมันพัดว่ามันบ่คุ้มเนาะ สู้เฮาซื้อโทรศัพท์จักเครื่องนึงเนาะ ที่ราคามันแพงแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันคุณภาพมันแบบดี แล้วก็ใช้ได้ดนนั่นเองเนาะ เฮาจะประหยัดเงินไปในตัวเนาะ อันนี้ก็คือเป็นแบบเคล็ดลับของน้องพัดเนาะ เวลาซื้อของเนาะ พัดซื้อ iPhone นี่พัดก็ถือว่าคุ้มเนาะ เพราะว่าใช้ได้ตั้ง 6 ปี พัดกะว่าสิใช้ให้มันฮอด 10 ปีเนาะ ให้มันคุ้มเงิน 10,000 กว่าบาทที่ซื้อไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วนั่นเองเนาะ ซึ่งสิฮอดหรือบ่นั้นก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง รถมาแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้พัดก็ลงมาจาก 205 แล้วเนาะ พัดก็จะย่างไปที่ถนนตกเพื่อไปต่อสาย 1 ไปตลาดคลองถมนั่นเอง ไปต่อกันเลย
ໃນตอนนี้น้องพัดก็เดินทางมาในถนนเจริญกรุงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้พบพ้อกับบรรยากาศสองข้างทางที่สวยงาม ซึ่งมื้อนี้แดดก็เป็นใจเนาะ ให้น้องพัดได้ถ่ายภาพสวยๆงามๆ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องนั่นเอง
พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พัดรู้สึกว่าเมารถเมล์เนาะ ซ่างเป็น ยังบ่ทันได้ฮอดเคิ่งทางเลย ลงแล้วเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้บ่ไหวเนาะ เมาแฮง แบบเมารถเมล์อะ มันรถติดแฮงพี่น้อง เนี่ยเบิ่งรถติดอะ ตายแล้ว คนกับโทรศัพท์อันใดสิไปก่อนเนาะบัดนี้ สงสัยคนนี่แหละหน้าเหลืองหมดแล้วนี่ บ่คิดว่ามันสิเมาเนาะ พัดก็เลยบ่ได้กินยาแก้เมารถมานะ ตอนนี้พัดก็อยู่ตรงเยาวราชเนาะ ยังบ่ฮอด ยังอีกหน่อยเดียว พัดก็เลยย่างเอาเนาะ ลงย่างเอา เพราะรถติดนั่นเองเนาะ ตอนนี้เยาวราชก็คึกคักเติบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแม้อันยังบ่ทันได้ฮอดคลองถมป้ายหนึ่งเนาะ ลงย่างไปเอา <laughs> โอ้ย จะแม่นคัก ในตอนนี้พัดก็มาฮอดตลาดคลองถมแล้วเนาะ ซึ่งแบบบรรยากาศก็คึกคักหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พัดกำลังสิหาร้านซ่อมโทรศัพท์เนาะ ซึ่งตลาดคลองถมก็ถือว่าเป็นตลาดที่แบบมีขายทุกอย่างเนาะพี่น้อง สากกะเบือยันเรือรบพุ้นล่ะ ร้านโทรศัพท์อยู่ทางใดล่ะเนาะบัดนี้ ซึ่งมื้อนี้ก็มีคนแนมหลายแล้วเนาะ เว้าคนเดียว <laughs> จะมีพวกอันนี้อุปกรณ์ประดับยนต์ พวกท่อพวกหยังนี่มีหมดซุอย่างเลยเนาะ แบบ เอาง่ายๆ คือมีครบทุกอย่างอะเนาะ อุปกรณ์พวกอิหยังเขาเจ้าขายอยู่นี่เนาะ ซึ่งอยู่ในกรุงเทพฯ ก็ที่นี่แหละเนาะ มันก็คืออีกเป็นที่หนึ่งเนาะ ตลาดแห่งหนึ่งที่แบบใหญ่แล้วก็มีทุกอย่างเนาะ ซึ่งมันอยู่ติดกับเยาวราชอีกจั่งซี้นะ ตอนนี้ บ่อนแปลงโทรศัพท์อยู่ไสวะ ซึ่งตลาดคลองถมก็จะตั้งอยู่ที่ ถนนวรจักรเนาะตัดกับถนนเจริญกรุงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พัดกำลัง ยืนอยู่ที่ถนนเจริญกรุงเนาะ พัดสิข้ามไปคุณเนาะซึ่งจะเป็นโซนขาย โทรศัพท์เราไปบ่ท่าไปเลยเนาะ <laughs> การข้ามถนนนี่พัดกับ ยานอีกเนาะพี่น้องนี่ข้ามไปพร้อมพระเจ้า โซนนี้จะเป็นโซนอัน ขายโทรศัพท์นั่นเองเนาะหรือว่าแปลงโทรศัพท์ขายโทรศัพท์จะอยู่ฝั่งนี้เบิดเนาะ ไปทางไหนฮึ ตอนนี้ผัดกันย่างมาฮอแล้วเนาะ ผ่านจุดคัดกรองก่อน ก็ยังบ่ฮู้เลยว่าสิซ่อมร้านใดเนาะย่างเลาะเบิ่งก่อน เดี๋ยวพัดสิย่างเลือกร้านก่อนเนาะว่าสิ เปลี่ยนร้านใดเนาะ มันหลายร้านอีหลีพี่น้องจนบ่ฮู้สิ ซ่อมร้านใดเนาะ พวกเคสพวกฟิล์มจังซี่มันสิมีครบเบิดเลยเนาะอยู่นี่เนาะแบบ หลายหลายอีหลี พี่ค่ะดูให้หน่อยค่ะอันนี้มัน จะเปลี่ยนจอไม่ทราบว่าเท่าไหร่คะ
จอยังเล่นได้ไหม
เล่นได้ค่ะแต่ว่ามัน
เคยเปลี่ยนมายัง
ค่ะเคยเปลี่ยนมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
มันแตก
ไม่มันตามนานแล้วเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ดูแบตด้วยนะเนี่ย
มันไม่ทราบว่ามันเป็นที่แบตหรือเป็นที่จอหนูก็ไม่ทราบ
จอก็ไปนะครับจอก็ง้างนะมันออกจากนี่นะ
กลัวไฟช็อตอะค่ะพี่
คือ ใช่เราต้องดูว่าแบตมันดันหรือเปล่า
ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลัง เบิ่งโทรศัพท์ให้พัดอยู่เนาะซึ่งก็สมควรแล้วเนาะมันกำลังสิช็อตหัวตายเนาะก็จำเป็นต้องได้ซ่อมนั่นเองเนาะพี่น้อง <laughs> ถามว่าซื้อเครื่องใหม่ได้บ่ซื้อได้เนาะแต่ว่ามันยังใช้ได้เราก็ต้องประหยัดไปก่อนเนาะช่วงนี้มันเศรษฐกิจบ่ดีนั่นเองเนาะถ้าเราไปซื้อเครื่องใหม่ก็บ่อยากได้ซะอันที่อันนั้นนะถ้าอยากได้ iPhone 12พุ่นแหมเบิ่งหนูเงินเดือนก็เท่านี้อยากได้ iPhone 12อะ คิดซื้อๆเลยเนาะแต่บ่กล้าซื้อหรอกเนาะเอาไปซื้อดินดีกว่าเนาะพี่น้องซื้อดินอยู่บ้านเอาไว้ ให้แม่ปลูกบ้านให้ดีกว่าเนาะถ้าคิดสิซื้อแพงกว่านั้นนะก็เลย ซ่อมมันก่อน ท่านผู้ชมตอนนี้กำลังต่อรองราคากับเราอยู่นะ <laughs>
กดเลยนะ
เปลี่ยนเลยค่ะ ขอลดก็บ่ได้นะเพิ่นว่าเนาะ900แต่สิติดฟิล์มเต็มจอให้เนาะเราก็ต้องซ่อมเนาะเพราะเราบ่มีไซส์นั่นเองเนาะ เดี๋ยวติดแล้วแล้วพัดสิเอาให้เบิ่งเด้อ
แบตกะบวมท่านผู้ชมเอ้ย แต่ตอนนี้พัดก็เลยขอซ่อมจอก่อนเนาะ เพราะว่ายังบ่มีเงิน <laughs> เดี๋ยวแบตกลับมาเปลี่ยนอีกเทื่อนึงเนาะ ผู้ชม ตอนนี้ลูกสาวของข้อยแล้วแล้ว แทนแทนแทน โอ้ย ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเลย โดยเนาะ สำหรับคลิปที่พัดพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างตลาดคลองถม หรือว่ามาเป็นหมู่น้องพัดในการมาซ่อมโทรศัพท์ในตลาดคลองถมมื้อนี้กะสิมีเพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดพัดกะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด พัดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ ณ ที่นี้นำเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วเนาะ พัดต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย